คุณเคยหรือเปล่าที่ต้องติดอยู่กับอะไรเดิมๆหรืออยากทำอะไรแบบพระเอกหนัง หรือแม้กระทั่งล้มลงแบบดารา MV ยาเสพติด มันทำให้คุณอ่อนล้ารู้สึกเหมือนขาดเรี่ยวแรงที่คุณจะเดินต่อหรือถ้าหากคุณมีแรงแรงของคุณในสายตาคนอื่นนั้นจะเรียกคุณว่าไอ้บ้าและมันสามารถเลิกได้เพียงแค่คุณเริ่มที่จะถอดรองเท้าเหม็นๆและเสื้อที่ไม่เคยซัก เพียงแค่คุณกล้าที่จะทำด้วยพลังของคุณเริ่มต้นใหม่ด้วยเสื้อผ้าและรองเท้าที่ใหม่กว่าแค่นี้คุณก็เลิกยาได้แล้วทุย หลายคนต้องสูญเสียชีวิตของตัวเองไป และเสียไปถึงคนข้างกาย ชีวิตของพวกเขาได้พังลงเพราะสิ่งนี้ และเราคงจะย้อนเวลากลับไปไม่ได้นอกจากเราต้องก้าวเดินต่อไปให้นึกถึงสิ่งที่เราเคยทำมาทั้งหมดสิ่งที่เราไม่อยากจะย้อนกลับไปทำมันอีกและสิ่งเหล่านี้ไม่ยากเกินไปกว่าที่พวกคุณจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้ด้วยคำว่าอดทนและความมุ่งมั่นและด้วยพลังของคุณเองมีความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนเก่าสู่คนใหม่